พระเวทเสกของมงคล พุทธคุณ จักชนะศัตรูดีนักแล เหมาะสำหรับครูบาอาจารย์ของนักมวย ก่อนที่จะขึ้นชกบนเวที สวดพระเวทบทนี้ท่านว่าดีนัก อันว่าด้วยพระเวทให้บริกรรมท่องดังนี้ มะอะอุ ให้เอามือจับมงคลที่สวมบนศีรษะ อะสังวุโล ปุสะทุพะ ให้เอามือแตะมงคลศีรษะหนที่สอง แล้วบริกรรมท่องบทสวดนี้ด้วยคำว่า พุทธสังฆังคลังโล เกพุทธสังนิ ธัมมสังฆลังโล เกธัมมสังนิ สังฆสังมังคลังโล เกสังฆสังนิ ตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นคง จิตทุกโสตประสาทอย่าได้วอกแวก ให้หยุดนิ่งปล่อยลมปราณมีแต่ความว่างเปล่าของจิต จิตพุ่งไปยังสิ่งที่ต้องการ แล้วให้พนมมือไหว้บอกกล่าวพระรัตนตรัย สวดบทนมัสการพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และครูบาอาจารย์ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ก้มลงกราบสามครั้ง แล้วกล่าวบทอัญเชิญเทวดา สรัชชังสเนนังสพันธุง นรินทังปริตะนุภาโว สทารคตุติภริตวานะเมตตังสเมตตาพทันตา อวิคิตตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรุเปสิริสิขารตาเตจันตาริเขวิมาเนทิเประเถจะคาเมตรุวนะคหะเนเคหะวัตถุมหิเขตเตภุมมาจยันตุเทวาสลทะลวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติฐานตาสันติเก ยังมุนิวะระวะจนังสาทโวสุนันตุ ขอเชิญบรรดาเทพเจ้าองค์เทวดาซึ่งสถิตในสวงสวรรค์ฉันกามภพรูปภพและเทพพระเจ้าผู้สถิตเหนือดอยยอดเขาหุบเขาและในวิมาน อันอยู่ในอากาศทั้งสถิตในเกาะในแว่นแคว้นในแดนบ้านในต้นไม้ในป่าโปร่งและป่าทึบในเรือนในเรียบสวนในไร่นาในป่าและนาคาผู้เป็นสาธุอันอยู่ในน้ำบนบกที่ลุ่มที่ดอนก็ดีขอจงมาประชุมกันในที่นี้ฟังคำของพระมุนีอันประเสริฐซึ่งข้าพเจ้าจะได้สวดต่อไปณบัดนี้ธรรมสวนกโลอยัมภทันตาธรรมสวนกโลอยัมภทันตาธรรมสวนกโลอยัมภทันตา ข้าแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ข้าพระเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายโปรดได้เสด็จมาฟังการเรียนและบริกรรมท่องพระคาถาอาคมของข้าพเจ้าขอให้อนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้าขอพระองค์ทั้งหลายจงประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าพ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงพ้นจากตัวของข้าพเจ้าและขอให้ข้าพเจ้าได้ตาทิพย์หูทิพย์เจโตปริยญาณพร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรมได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเถิดสาธุสาธุสาธุก้มลงกราบสามหน จากนั้นให้สวดมนต์บทพระคาถาอิติปิโสถอยหลังสามข้าติวาคะพะโทพุทธังสานุตมะวะเทถาสัตถิระสามธรรมสาริปุโรตะนุตอทูวิกโลโตคะสุโนปันสัมนระจักชาวิโทพุทธสัมมาสัมหังระอวาคะพะโสปิติอิติวาคะพะโทพุทธังสานุตมะวะเทถาสัตถิระสามธรรมสารีปุโรตะนุตอทูวิกโรโตคะสุโนปันสัมนระจักชาวิโทพุทธสัมมาสัมหังระอวาคะพะโสปิติอิ ติวาคะพะโทพุทธังสานุตมะวะเทถาสัตถิระสามธรรมสารีปุโรตะนุตอทูวิกโรโตคะสุโนปันสัมนระจักชาวิโทพุทธสัมมาสัมหังระอวาคะพะโสปิติอิ จากนั้นให้บริกรรมท่องพระเวทบทนี้ในใจครบหนึ่งร้อยแปดข้ามะอะอุ ให้เอามือจับมงคลที่สวมบนศีรษะ อะสังวุโลปุสะภุพะให้เอามือแตะมงคลบนศีรษะหนที่สอง แล้วบริกรรมท่องบทสวดนี้ด้วยคำว่า พุทธสังฆังคลังโล เกพุทธสังนิ ธัมมสังฆลังโล เกธัมมะสังมิ สังฆสังมังคลังโล เกสังฆสังมิ ให้ยกมือพนมไหว้ขณะผู้บริกรรมท่องบทคาถานี้ ให้เอามือขวาหรือด้านที่ถนัด จับชายมงคลที่ขมวดขอดเอาไว้ หมายถึงมงคลที่สำหรับสวมบนศีรษะของนักมวย บริกรรมให้ครบสามคาบ แล้วค่อยๆดึงมงคลนั้นออกช้าๆ พร้อมกับเป่าลมปราณบนกระหม่อมของนักมวย เพื่อให้แคล้วคลาดและชนะฝ่ายตรงข้าม มิได้ชกมวยเพื่อเอาเป็นเอาตาย เพราะนักกีฬาที่ดีต้องรู้แพ้รู้ชนะในเกมของกีฬา